มาเร็วเครื่องสำอางหรือโต๊ะเครื่องสำอางหรือโต๊ะ เครื่องสำอางหรือโต๊ะ เครื่องสำอางหรือโต๊ะทุกคน เครื่องสำอางหรือโต๊ะคะ คอมเมนต์หน่อยทุกคนเครื่องสำอางหรือโต๊ะเครื่องสำอางหรือโต๊ะ โต๊ะ มีคนนึงบอกโต๊ะแล้วนะ สมมุติถ้าเราเลือกโต๊ะแล้วเดี๋ยวพอเรารีวิวโต๊ะเสร็จก็จะเป็นเครื่องสำอางนะ โต๊ะโต๊ะโอเคโต๊ะนะ มา เดี๋ยวขึ้นก่อนมันจะไม่เรียบร้อยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวไม่ค่อยมานานนะทุกคนขอโทษทีว่าเดี๋ยวมันไม่เรียบร้อย คนที่เมื่อกี้บอกว่ามีบัสไหมดูมีอันนี้นะคะนี่มีพินจินวุกนะ นี่มีพินจินวุกนะคะนี่มีพินจินวุก นะตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าอันนี้คือกระเป๋าที่เราใช้ไปงานแต่งงานป้าอุ่มนะคะ เดี๋ยวก็มีกระเป๋าตังค์ที่เราใช้ใส่เหรียญแต่ว่าตอนนี้หายไม่หมดเหมือนหมดไปแล้ว เหมือนจะหมดไปแล้วเราคิดว่านะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย นะที่เก็บเปิด แล้วเดี๋ยวก็จะมี การ์ดอันนี้ก็การ์ดสเตชิตก็มีค่ะ บอกเลยว่าอยากได้การ์ดอันไหนแล้วก็เดี๋ยวเดลจะเอาให้ดูนะ อันนี้ก็คือโต๊ะแพ็คของของเดลแหละ มีกล่องเหล็กอยู่อันนึงเนี่ย นี่ อันนี้เดลก็จะมีพลาสเตอร์อยู่ข้างในนะคะ เผื่อเจ็บแล้วก็อันนี้คือแบบ art toy ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าบางอันเพื่อนก็ให้บางอันก็ซื้อเองบผมก็ให้ รวมๆกันนะอันนี้ได้ตอน วันเกิดปะ น่าจำไม่ได้อะ โอ้อันนี้ออกก่อน ตรงนี้เราก็จะมีการ์ดอีกนะคะ การ์ดแล้วอันนี้ก็ของแถมนี่คือกระติกเอ้ยกระติกน้ำ อันนี้คือกระเป๋าดินสอ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราคิดอยู่จะใส่อะไรเข้าไป แล้วอันนี้ก็คือพวกการ์ดทั้งหมดของเดล นะการ์ดทั้งหมดเลย อันนี้ที่บุ๋มให้นะ อันนี้ก็เป็นกล่องอันนี้ดีมูนี่ดีมูไม่ใช่ดีมูค่ะชีบูบูขอโทษที นี่วางตรงนี้ อันนี้เราก็มีแบบนี้นะแล้วมีแบบนี้สองอันแต่อันนี้เขียนเป็นกั๊ก อันนี้บัสนะคะคนที่เมื่อกี้บอกว่ามีบัสไหมนี่นะบัส ก็มีลาบูบู มีขนพรตรงนี้ที่เราตัดออกมา แล้วก็มีพวกการ์ดนะ ก็ประมาณนี้แหละโต๊ะเดียวก็มีแค่นี้แล้วก็อันนี้ ยาทาเล็บของเด็ก นี่ โอเค ตาเครื่องสำอางแล้วเนาะ ทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากได้เครื่องสำอางอันไหนก่อนแบบลิปสติกหรือว่า จะเอา blush on เอา แบบพวกอันเนี้ย อันนี้หรือว่าทุกคนก็เม้นต์มาเลยว่าอยากเห็นอะไรก่อน หรืออยากเห็นสกินแคร์ของเดลที่เดลใช้ เดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะคะ ทุกคนอยากเห็นอะไร เดลยังไม่ได้แต่งตัวค่ะ เพราะเดลแสดงตอน4 โมงนะคะ อยากเห็นอะไรก่อนคะ อยากเห็น blush on foundation ของเดล eye highlight ลิปสติก หรือว่าสกินแคร์คะ อยากเห็นอะไรก่อน เล่ามา หรือเดี๋ยวมีน้ำหอมด้วย ถ้าน้ำหอมได้นะ คอมเมนต์มาเร็ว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  คอมเมนต์มาหน่อย คอมเมนต์มาหน่อย เข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย แล้วเดี๋ยวจะโชว์ โต๊ะลูกพี่ ฮะ เร็ววิวได้ อะไรอ่ะแป๊บนึงให้ปูเจนอ่านก่อนนะทุกคน ปูเจน อันนี้อ่านว่าอะไร ปิดก่อน นี่อ่านว่าอะไร
รีวิวโต๊ะลุงพีทค่ะ
อันนี้อ่ะ
โลชั่น
โอเค คือเดลรีวิวไปแล้วนะเมื่อกี้ทุกคนไม่มองนะ เมื่อกี้เดลรีวิวโต๊ะไปแล้วไม่มองเองนะ โลชั่น โลชั่นได้ค่ะ พวกสกินแคร์เนาะ ใช่ไหม เนาะโอเค ฮันเราเริ่มก่อนเลยเดี๋ยวขอปิดแบงก่อนนะคะ อันนี้ ที่เดลใช้ อันนี้ก็คือเดลลบเครื่องสำอางนะคะ ก็ไม่ค่อยชอบกินแคร์เท่าไหร่แล้วก็เลยไม่ต้อง มีอันนี้ มีอันนี้ นะ ก็อันนี้ก็คืออันนี้โชว์ได้ปะ ปิดแล้วกัน อันนี้คือแบบเรียกอะไรอ่ะ เป็นที่ sunscreen อ่ะ อันนี้ก็แบรนด์เดียวกันกับอันนี้ อันนี้เราใช้ด้วยกัน อันนี้มันทำให้แบบ มันแบบผิวดี ยังไม่ปักตะกร้าให้นะคะ ซื้อที่ประมาณ วัตสันหรือไม่ก็ สีส้มเลยกับสีส้ม เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น โลชั่นที่เดลใช้ก่อนนอน อันนี้ ไม่รู้ อันนี้ได้ประมาณเดลใช้เป็น primer นะ สบู่ นี่จะใช้ล้างหน้าเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็น Sol de Janeiro จาก Sephora นะคะ เป็น body cream อะไรอีก อันนี้ อันนี้คือแบบทำผิวขาวเลยล่ะ นี่ นี่ เลิศอันนี้ต้องมี เดล เป็นฟ้า ครีมยาลีใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ก็ hand cream ของเดลนะ อัน hand cream แล้วก็มีโลชั่นอันนี้ที่เราใส่เป็นกระปุกที่มันแบบไม่มีแบรนด์เนาะ เนาะ แล้วเราก็มี sunscreen นะ SPF บวกบวก นี่ก็ที่เหลือก็ครีมหมด ครีมเล็กๆของเดียวอะ ต่อด้วยเครื่องสำอางใช่ไหม เครื่องสำอางทุกคนอยากเห็นอะไรก่อนอะลิปสติกหรืออะไร ลิปสติกเดี๋ยวมีเยอะมากเป็นของดีๆเยอะเลย สำอางเครื่องสำอางที่เดลใช้ประจำค่ะ โอเค เครื่องสำอางที่เราใช้ประจำนะ ประจำ ก็คือถ้าเป็น เดี๋ยวเราใช้อันนี้นะเราซื้อที่เซเว่น190 90 129ขอโทษค่ะ189อันนี้นะ เขาก็จะใช้ดีเพราะเดี๋ยวไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะทุกคน อันนี้ก็ นี่ก็ดีเหมือนกัน อันนี้คือแบบ ขาวจั๊วคือแบบ ดูดิ ดู แป๊บนึงนะ คือในกล้องมันไม่ขาวขนาดนั้น แต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะมันขาวมากนะ ทุกคนมันขาวอ่ะ ขาวเป็นผีเลยล่ะ อันนั้นคือสองอันที่เราใช้ แล้วก็ถ้า highlighter เราก็จะใช้ เราใช้อันนี้ของ Noble นะคะ ดีดิว นะแล้วก็ พับเดี๋ยวใช้อันนี้ ซื้อที่ไดโซ ลิปอ๋อ ลิป เดี๋ยวก็ เอา blush ก่อนไหมเอา blush ก่อนเพราะว่าลิปมันยาก เดี๋ยวจะใช้อันนี้นะคะของ Lemon Me อันนี้เป็น blush cream อันนี้ก็อีกอันนึงจากเกาหลี เดี๋ยวใช้2อันนะ สำหรับ blush แล้วก็อันนี้ด้วยนี่ก็ใช้ดี อันนี้ดีมากด้วย แล้วก็พวกลิปเหรอลิปเดลก็จะใช้ พวกอันนี้นะอันนี้ไม่ได้ใช้ทุกวันแต่เดี๋ยวจะใช้แบรนด์นี้ อ่ะ จะสิหนูไม่รู้ว่าพูดยังไง นะพวกJolly Sweet นะ ใช้ดีมาก แล้วก็ลิปแมวดำด้วย อันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวใช้อันนี้ นะตรงนี้ ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ทุกวันแต่อันเนี้ยเราใช้ทุกวันนี้ป้าบุ๋มซื้อให้นะคะสำหรับ คริสต์มาส หรือ ปีใหม่อันนี้คือของ Sephora นะคะใช้ดีมาก สวยไหมออร์แกนิกนะคะทุกคนเด็กใช้ได้ น่ารักด้วยดูดิ ห้อยกระเป๋าได้อะ น่ารัก ลิปก็จะประมาณนั้นแล้วก็พวก คือแบบตรงตาเหรอ ตรงตาเดี๋ยวจะใช้อันนี้คือไฮไลท์ที่เราใช้ของตานะคะ นี่ แล้วเดวก็จะใช้อันนี้ดีมากอันนี้คือแบบใช้ได้ทุกวันนะ อันที่เราชอบเหมือนกัน ใช้อันนี้กับอันนี้ด้วยกันนะ เลิศ มาก แล้วก็คืออัน ถ้าบนคิ้วเราจะใช้อันนี้ นี่นะ เวอร์มากเลย ป้าบุ๋มเวอร์ชัน10น่ารักขอบคุณค่ะ แล้วก็อายไลเนอร์เดี๋ยวจะใช้ว้าย ตายแล้ว อันนี้นะ จะใช้ของป้าบุ๋ม ไม่ใช่ของป้าบุ๋มจะใช้อันนี้ ดีเจ เป็นอายไลเนอร์ที่ใช้ดีมาก คือแบบอ่ะดู แล้วแป๊บนึง คือมันไม่หลุดอะทุกคนคือมันไม่แบบกระจายได้เลย มันดีมันแบบดีมากอะ อันนี้ก็ หมดแล้วแต่เดี๋ยวเก็บไว้เพราะเดี๋ยวชอบแพคเกจจิ้ง ก็ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น สำหรับสิ่งที่เราใช้ อันนี้เดี๋ยวมี เดน เป็นกระจก นะ มีกระจก น่ารักมากเลิศมากค่ะ คอมเมนต์หน่อยทุกคนจะเบื่อแล้ว ขึ้นดีกว่า คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย แล้วมีอันนี้ด้วย ไม่ใช่คนละเพลง ดีเซ่ต้องจ้างเดวแล้วเฮ้ย โอ้โห ทั้งป้าทั้งหลานเลยเหรอ นั่นเล่นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน วันนี้ไป แสดงที่ ลาดกระบอก เอ้ยขอบคุณค่ะ ใช่ไหมคะใช่ค่ะตอน4 โมงเย็นเนาะ ใครอยู่แถวๆนั้นไปดูเดียวได้หรอ ขอบคุณมากค่ะคนจะ อมอน ทีป่า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ทุกคนคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวเบื่อ คอมเมนต์ถามอะไรได้นะคะ ทำ ไหน เดียว ที่นี้ เดี๋ยวมีการ์ดบัสด้วยนะคะเดี๋ยวมีบัสนะถ้าใครรู้จักเดี๋ยวมีโปสเตอร์บัสอยู่ข้างๆนี่อะ เดี๋ยวมีซันสุ2อันค่ะมีซันสุ2อันอันนี้ยังไม่ปล่อยนะ อันนี้คือซันสุ2อันนะคะแล้วมีเน็กปกติกับเน็กสูตรนะ